มื้อนี้หั้นจะพาเพื่อนๆ หั้นมาเก็บหน่อแต่เช้าจ้ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เนาะจ้ะ ฝนตกดีเนาะ หน่อก็เลยออกดีดีจ้ะ ก็เลยก็จะมาเก็บอีกรอบนึงจ้ะทุกคน เคยเก็บไปแล้วละรอบนึงจ้ะทุกคน ก็จะมาเก็บอีกจ้ะ ไปเริ่มเก็บกันเลยจ้า บ่มีเสียมคือบ้านเฮาก็ เมื่อกี้หั้นสร้อยเอากอนั่นเด้อจ้ะทุกคน บัดนี้สิมาเอาหน่อกอนี่บัดเนี่ย แบบนี้ต้องเอาไปเฮ็ดหน่อส้มเด้อจ้ะทุกคน โอ้ ใหญ่แฮง สะออน สะออน กำลังอัวจ้า หน่อน้อยนี่ก็จะบ่เอาดอกจ้าทุกคน จะจ่งไว้ให้ใหญ่อีกจักหน่อยก่อนจั่งจะมาเอาจ้าทุกคน ส่ำนี้ก็ปอกบ่ไหว จะไปเฮ็ดหน่อส้มจ้าทุกคน แกงดุแล้ว ได้หน่อแล้วก็ ได้หน่อแล้วเมือบ้านจ้าทุกคน พี่น้องจ๋า สร้อยก็ได้หน่อหลายเติบแล้วจ้าทุกคน สร้อยก็จะเอาไปปอกแล้วก็จะเอาไปฟักเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หรือว่าหน่อไม้ดองบ้านเฮานั่นเองจ้าทุกคน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆ ไปก่อนเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าทุกคน บ๊ายบาย บ่สุภาพหรือพูดจาผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษเพื่อนๆ ด้วยเด้อจ้าทุกคน ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า